อ่ะ โอเค มานี่นิดหนึ่งตอนนี้เป็นสต็อกของปั๊มน้ำยี่ห้อควายไทยที่มีเหลือแค่นี้เท่านั้น เพราะว่าขายดีมากๆ ตอนแรกนี่คือเต็มไปหมดเลยฮะ เต็มโกดังเลยฮะ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำออโต้ของยี่ห้อควายไทยรุ่น เค ที สามร้อย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันให้ดูนะ นี่ฮะ ตัวนี้มันราคาประหยัดราคาถูกมากๆนะ หลักร้อยนะลูกค้านี่ให้ดู เป็นปั๊มออโต้แบบนี้ให้ดู
ปั๊มน้ำออโต้ราคาหลักร้อยเหรอ
ใช่ใช่ฮะ ตัวนี้ของยี่ห้อควายไทยขายดีมาก
ตัวนี้จะบอกว่าขายดีมากจริงๆนะ แล้วก็แล้วก็ราคาถูกมากด้วย
นะฮะ นี่นี่ให้ดูผม
สต็อกเหลือแค่นี้เหรอช่าง
ใช่เหลือแค่นี้ คือตอนแรกคือมันเต็มโกดังไว้ทั้งหมดเลย
ใช่
แต่ว่ามันเหลือแค่นี้จริงๆ เพราะว่ามันได้ราคาประหยัด ราคาถูกแล้วก็ใช้งานดี
โอ้
เดี๋ยวผมให้ดูสเปค
ของดีราคาถูกเนาะ
ตัวนี้ก็คือระยะส่งสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เมตรฮะ
อ่า
นะฮะ ปริมาณน้ำ สามสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะฮะ ดูดลึกเนี่ย สิบ เมตรนะฮะ ใช้ต่อน้ำบาดาลก็ได้ แต่ลึกไม่เกิน สิบ เมตรเนี่ยดูดขึ้นนะฮะ แล้วส่งขึ้นไปอีกได้ สามสิบ เมตร ใช้งานในครัวเรือนเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่าอย่าตากแดดนะ ตัวนี้ต้องอยู่ในร่มนะ ปั๊มน้ำนะฮะ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลย Pro X Series เค ที สามร้อย ดี ของยี่ห้อควายไทย ใครอยากได้กดให้ไว เพราะไม่งั้นกองนี้ก็คือหมดเลยฮะ นะฮะ ใครอยากได้กดสั่งได้เลยฮะ ราคาหลักร้อย แบงค์พันมีทอนนะ